สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆไปดูไปรู้จักกับปั๊มดิสเบรกนะปั๊มหลังบนนะซึ่งมีปัญหาในขั้นตอนของการสั่งซื้อมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในรุ่นของตระกูลโนวา เทน่า โซนิกนะปัญหามันเกิดขึ้นเวลาที่เราไปสั่งตามแอปบางทีเขาก็บอกว่าใส่กับรุ่นโน้นรุ่นนั้นรุ่นนี้ได้แต่เมื่อเราสั่งมาแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือเรา นำมาใช้งานไม่ได้นะ นอกจากปัญหาเรื่องของใช้งานไม่ได้บางทีขนาดตรงรุ่นอย่างเช่นเราสั่งของโซนิกมานะเราสั่งของโซนิกมาเอามาใส่ กดเบรกทีเดียวปั๊มเบรก รั่ว ใช้งานไม่ได้เลยก็มีนะครับดังนั้นวันนี้เรามีปั๊มเบรกนะเรามีปั๊มเบรกตรงนี้นะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะเราไปทำการสั่งซื้อมาเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าที่เราไปซื้อมาตรงนี้นะมันจะตรงรุ่นหรือเปล่านะมันจะตรงรุ่นไหม ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะว่าปั๊มดิสเบรกของเรานี้ที่เราสั่งเข้ามาเราจะสั่งมาใส่เทน่านะมันจะใช้งานได้ไหมมันจะเป็นแบบไหนของเทน่าในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับผมใช้รถเทน่าอยู่นะผมใช้รถเทน่าอยู่ปัญหาก็คือปั๊มเบรกหลังมันรั่วมันซึมตามอายุการใช้งานกระบอกมันสึกนะ ทีนี้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือเราไปสั่งตามแอปเวลาเราไปสั่งตามแอปเขาก็เขียนรวมรุ่นบอกว่าร่วมกับเทน่าได้ด้วยใช้ร่วมกับเทน่านะต้องเข้าใจก่อนว่าโนวากับโซนิกเนี่ยมันเป็นปั๊มเบรกอีกแบบนึงนะโนวากับโซนิกมันเป็นปั๊มเบรกอีกแบบนึงส่วนเทน่ามันเป็นปั๊มอีกแบบนึงอีกชนิดนึงนะครับทีนี้พอเราไปสั่งนะ ถ้าแกนสั้นเราก็จะมองว่าเป็นโซนิกถ้าแกนสั้นเรามองว่าเป็นโซนิกแต่ถ้าแกนยาวเราจะมองว่าเป็นเทน่าแต่หารู้ไหมว่า แกนยาวนะมันแอบบางโรงงานมันมักง่ายไงบางโรงงานมันมักง่ายนะมักง่ายยังไง มันเอาปั๊มเบรกโซนิกไปใส่แกนยาวมันเอาปั๊มเบรคโซนิคไปใส่แกนยาวแล้วหลอกขายว่าเป็นเทน่า ถ้าเอามาใส่กับเทน่ามันใส่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเทน่าน็อตมันอยู่ด้านล่างน็อตอยู่ด้านล่างถูกต้องไหมน็อตมันอยู่ด้านล่าง ท่อน้ำมันมันออกตรงนี้ท่อน้ำมันออกตรงนี้นะท่อน้ำมันออกตรงนี้แต่ถ้าเป็นของโซนิกนะโซนิกรูน้ำมันอยู่ตรงนี้ท่อน้ำมันเนี่ยถ้าท่อน้ำมันมันออกด้านบนอย่างเงี้ยมันติดตัวถังติดโครงสร้างเราไม่สามารถใส่ได้นะอันนี้ให้รู้ให้เข้าใจตามนี้นะครับทีนี้นะครับผมก็เลย สั่งมา2ครั้งจาก2ล้านในแอปต่างๆเนี่ยในแอปต่างๆเราสั่งมา2ครั้ง2ล้านได้แบบนี้มาทั้งหมดทั้งที่มันก็ระบุว่าเทน่ามันเป็นแกนยาว เทน่ามันเป็นแกนยาวและเทน่า รูน้ำมันเข้ารูน้ำมันเข้ามันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ออกด้านข้างนะรูน้ำมันเข้ามันอยู่ตรงนี้นะอันนี้เราไปซื้อมาจากร้านอะไรนะ เราไปซื้อมาจากร้านอะไรเนี่ยนะเราแกะดูเลยที่ร้านอะไรนะเรามาเทียบถึงความแตกต่างกัน ระหว่างอันนี้โซนิกนะโนวาโซนิกโนวาโซนิก อันนี้ เทน่าอันนี้เทน่านะเห็นไหมความแตกต่างมันต่างกันตรงไหนเพื่อนๆดูออกกันไหม ดูออกกันหรือเปล่าดูออกกันหรือเปล่าความแตกต่างมันต่างกันตรงไหน นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นถึงความแตกต่างกันจากมุมนี้นะครับจากมุมนี้เพื่อนๆเห็นความแตกต่างกันชัดเจนแน่นอนนะครับคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย นะครับ นี่นะครับทุกท่าน ปั๊มเบรกของเทน่า กับปั๊มเบรกของโซนิกนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องซูมเลยนะนี่ขออนุญาตซูมนะ ซูมให้ดูนะ ซูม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 ไม่ได้ซูมครับซูม ตรงนี้เราจะสังเกตได้ว่านะครับปั๊มเบรกเนี่ยอันนี้โซนิกอันนี้โซนิกนะตัวนี้โซนิก รูน้ำมันมันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับน็อตเห็นไหมรูน้ำมันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับน็อต แต่ของเทน่า นะเราจะสังเกตได้ว่ารูน้ำมันมันจะออกด้านบนนะเมื่อเราจับนอนลง เมื่อเราจับนอนลงนะ เนี่ยรูน็อตอยู่ในระดับ180องศาเห็นไหมท่อน้ำมันมันตั้งขึ้นเห็นไหมอันนี้ท่อน้ำมันตั้งขึ้นบนอันนี้ท่อน้ำมันนอนนะอันนี้มันแตกต่างกันอยู่ตรงนี้แหละที่มันใส่กันไม่ได้นะ ดังนั้นนะเวลาที่เราจะทำการสั่ง ปั๊มเบรกของตระกูลเทน่าเนี่ยที่จะเป็นปัญหามากๆเลยนะให้ดูตรงนี้เลยนะให้ดูท่อน้ำมันเนี่ยเทน่าท่อน้ำมันมันจะออกตรงนี้ นะ โซนิกโนวา MSX พวกนี้ท่อน้ำมันมันจะออกฝั่งตรงกันข้ามกับหัวน็อตนั่นแหละนะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC ให้เราเข้าใจตามนี้ก็แล้วกัน ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละเพื่อนๆนะปั๊มเบรกของเทน่าตัวนี้มันจะเป็นแกนยาวแกนยาวแล้วก็ท่อน้ำมันเห็นไหมท่อน้ำมันนะมุมนี้นะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ารูน้ำมันนะเห็นไหม อันนี้ระนาบ180องศา รูน้ำมันมันจะออกฝั่งตรงนี้เห็นไหมถ้าน็อตอยู่ในแนวนอนรูน้ำมันมันจะออกฝั่งตรงกันข้ามฝั่งด้านหน้าอย่างนี้นะรู น็อตนี่อยู่ในระนาบแนวนอนแบบนี้ รูน้ำมันออกด้านหน้าอันนี้ก็คือของเทน่าตรงรุ่นนะมันจะเป็นแบบนี้ นะครับเวลาที่เราสั่งเราจะได้มาแบบนี้ถ้าของเทน่านะครับตัวนี้แพงเหมือนกันนะผมไปซื้อร้านอะไรนะแพงนะบอกไว้ก่อนนะแต่ของโซนิกเห็นไหมโซนิกเนี่ย ดูกันชัดๆเลยโซนิค รูน็อต ท่อน้ำมันจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามรูน็อตกับท่อน้ำมันจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเราจะเห็นถึงความแตกต่างได้ชัดเจนเลย เราจะเห็นถึงความแตกต่างได้ชัดเจนเลยนะครับพี่น้อง FC เอาละคลิปนี้นะก็น่าจะตอบโจทย์ให้กับพี่น้อง FC เห็นหลายๆท่านไปบ่นอยู่ใน แอปหลายๆแอป ที่เราทำการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยบอกว่าได้ของไม่ตรงรุ่นไม่ตรงรุ่นไม่ตรงจริงๆบอกไว้เลยว่าไม่ตรงจริงๆนะสำหรับปั๊มเบรกของเทน่าที่ใครไปสั่งให้ดูตรงนี้นะให้ระวังปั๊มโซนิคไปใส่แกนยาวด้วยนะมันมีขายบางร้านมันมีขายปั๊มโซนิคไปใส่แกนยาวมันใส่เทน่าไม่ได้บอกไว้ก่อนนะ คลิปนี้คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านครับ